ผู้ประสบภัยค่ะ ฝนกำลังตก
แค่ปล่อยให้ฉันหิว
แอบเข้ามาอยู่ในศาลาก่อนค่ะ หวังว่าฝนจะหยุดนะ
หย่อนก้นหน่อยนะเมื่อย น้ำไหลจริงอะเด็กนะว่าตะแคงน้ำไหลออกหูโจก
ชัยโยชัยโย กางจ้องเหรอคะ
นวลนางน้องกลางจ้อง
แหมคนละแนวเลย
นานต้องนาน
คนละแนวเลยค่ะ
อีกนิดเดียวถ้าอีก 5 นาทีเรายังไม่ลงรถนะ
มาลัยแม่ทางใต้ค่ะ
แม่การยังไม่ถอด
แหว
ที่มันเหมือนจะมืด เออเร็วกำลังสว่าง
โอเค
ได้ไฟเดี๋ยวหนูส่งให้ก่อนแล้วเก็บกันเอาเองเลย เดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านทุกคนเลยของพี่เกดแล้วหนูเอามาให้เป็นแต่พี่เกดแล้วแหละ อะไรอ่ะ ดึงดึงกระชาก คุณนันทนาสั่งมา ไวมากค่ะ หนูบอกไวไปแนบเลย โอ้โห
เล่นเกม
เขาไปกินแลคตาซอยจ้าเขาไปกินแลคตาซอย
เล่นเกมเล่นเกม เดี๋ยวที่ไปเล่นเกม
จะได้ใกล้ชิด
มันมีเกมเล่นมันมีเกมเล่นแล้วก็ได้
นายะไม่ไปเหรอ
จ้า
เป็นคนพิเศษ เป็นคนพิเศษ
ไม่ไม่ไม่
พี่อ้อยทิ้งอ่ะ พี่อ้อยทิ้งอ่ะ พี่เอกกินไม่ได้ไง กินได้ไม่ครบหมด
ชัยโย ชัยโย ชัยโยดีใจจังเลย นับตังไม่ไหวไหลมาเทมาคาถารับทรัพย์จะตกจินตราเงินทองไหลมา ชัยโยชัยโย ขอเพียงมีเงินชัยโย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 หิวโหหิวหาชักชาถึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงโอ้โห มีเงินละชัยโย
เอาไปไปแม่อย่าบีบแม่
ไปเลย
ไปไป
เออหนึ่งคนได้แล้ว
สรุปคนนี้คนแรกที่ช่วยดูใช่ไหมคะได้ผู้ชนะแล้วน้องนิชา
เป็นไงอร่อยไหมอร่อย
ไปหน่อยไปหน่อยเออเฮ้เฮ้
เชิญผู้ชนะรับรางวัลก่อนนะคะ เชิญมอบรางวัลได้เลยนะคะสำหรับผู้ชนะ
ชอบกองเชียร์มากเลยค่ะ น่ารักมากเลยอะนะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณสัตยาเหมือน
ตอนสาวๆผิวขาวตาคงทรงจำ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปนะอายุแค่ได้ไว้จากพอดี พอ toommong แต่งองยืนกายทักแถวเรียงรายไม้ไปดูพอดี อารมณ์หนาวพัดมายามราตรีเยแลมโซพี่ออกมาที่ข้างเรา ชีวิตนี่แหละนา ของขาวสีเพลงยองนำ ฟังกันเล่าความหลังยังจำแค่สู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี คิดถึงต้องออกมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆถ้าอยากย้ายสายเอวก็มีสายที่ขวาที่จะคือละกี่แค่ตาย ขอดูเอวคุณแม่หน่อยได้ไหมครับ มา โอ้ สุดยอดฮะโอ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  ฮะโอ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  อีกรอบโอ ฮะโอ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  ฮะโอฮะโอ